โอเค
บรรยากาศดีครับ ยามแลง
เอาเรื่องมาเฮา
อันนี้ให้ยาข้อง
ฮะ
ก็ทั้งสองก็ได้ ทั้งสองก็ได้
เอาเล่นเล่นเด็กเล่นเด็ก
อืม
เขาจะเล่นเล่นเด็ก
เล่นอีกเอาเล่นอีกรอบนึง
เนาะ
บอลเพิ่นมีกิ๊กบ่เนาะวันนี้เด้อ
มันเพิ่นมีกี่กว่าเนาะ
เออ
เขาบอกอีหยัง
เรียกเอาเก้าอี้
เขาบอกอีหยังกัน
เอาเก้าอี้ตัวนั้นมาดู
งุนหงิดไว้เครียดไว้ เขาอีตัวไหนเนี่ย
เออมานั่งดิ
เรานี่สั่งสีสันเนาะ
สร้างสีสันกับตุ๊กตานะครับ
ไปยืนอยู่มุมทางที่ว่าพ่อใหญ่ทางแขกไป
เจ้าของมาข้างเขานี่ ข้ามเดียว
ยังบ่ของเก่าอะไรยังของยังคือเก่าเลย
มืดเลยคือมืดมุมหนังบ่มืด
เอาไปใส่ไป ไปยามาเลยคน
แสงมาจากทางนี้นี่ นี่แสงมาจากทางนี้นี่ เออ
ไหมมุมนี้
โอ้
นั่งนั่งนั่ง
สวย
แจ้งจางปาง
อันนี้มันมืด
มันต้องเรียนปัน เอา
มันจะบ่ทันแสง
โอ้ผู้กำกับสั่งเอาแล้วครับ
นับ นับ
เดี๋ยวเพิ่ง 5 4 3 2 1
โอ้ยไปใส่นอกมาเลยเนาะ เดี๋ยวมันบอกว่าฟังเว้ย หาแต่เรื่อง
ก้าวขึ้นรถไฟใจสาวสำน้อยคอยหำหน ต้องจากพี่น้องพ่อแม่ที่หัก มาไกลห่างเมืองหลวงคนเว้ามันสั่งแสนกว้าง กลัวจะหลงทางหลงคำเว้าช้ำให้ซ้ำใจ ให้ผูกแขนแม่มัดข้อมือให้มีสู้ วันที่ลูกต้องไปหากินเพียงเดียวดาย แฟน เฮา หอดหัวใจมันหายกอดกระเป๋าแนบกายก้าวลงรถไฟใจล้นลาม กอดตา จะมาเฮ้ย ต่างเขาจะบ่อย บ่อย
แย่อยุ่มิจะบ้า
เนี่ย ลบลิขสิทธิ์แต่พยาสาก่อนครับเขียนเราถือกล่องมา เพราะยังดอกเรียนบ่ปิด เอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่นเพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์
เบ้ย มีเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย
เลือกกล่องเดียว มันเป็น
อาจจะเบย อาจจะเบยมาอีกแล้ว บรรยากาศกำลังดีครับพี่น้องครับหน้าห้องอัดครับผลครับโอ้ ตะวันก็ตกลงไปแล้ว นะครับบรรยากาศดีๆทั้งพี่บ่าวบุญครับบ่าวบุญ
สวัสดีครับ
บ่าวบุญครับ โดนๆมาเทื่อหนึ่งครับบ่าวบุญก็ได้ เดินทางมาแต่กทม ครับ โดนเทื่อ จังสิได้มา
โดนเทื่อจังสิได้พอกัน
นั่นที่ปีหนครับสำหรับบ่าวบุญ
อันนั้นฮะหา โอกาสได้เจอยาก
งวดนี้ล่ามาจากมือครับ
ครับผม2-3 มือเลยครับผม
โอ้ลามา2-3 มือแต่ว่าก่อยนับเบิ่งคือหามือละ
หามือ ลาไปเร็วเนาะ
โอ้ย ทั้งที่มีเสียงครวญครางครับ คุณน่ะมีเสียงครวญคราง บรรยากาศยามแลงครับ มีดานุพลน้ำครับ นี่ครับเพื่อความคลาสสิก นะครับ คุณน่ะ บุ้ยบ่ธรรมดาครับ อารมณ์เพลงมาเต็มครับ สงสัยเขาจะเก็บตะวันนะครับช่วงนี้นะครับ บรรยากาศ
แสงกำลังสวยเนาะ
แสงกำลังสวยเลยดวงอาทิตย์ตกลงไปแล้วครับท้องฟ้ากำลังงาม อย่างน้อบาดเดี๋ยวพี่น้องเลย มองนี่ละมองมันชึง
So my stress.
อาชเบ
หากตะวัน
ว้าย
<laughs>
บรรยากาศดีครับ